สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมสายจับวินเนาะสายจับวินก็ต้องในสูตรนี้เลยนะครับพี่ๆเลขเด่นตารางนะครับ ในเมื่อวานนี้นะครับผมให้ศูนย์กับแปดนะครับมาดูกันว่ามีรอบไหนเข้าบ้างนะครับเฉพาะกิจนะครับ ห้าศูนย์หกเจ็ดสองนะครับของเรารอบแรกรอบแรกนะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์หกนะครับเจาะไม่มีเนาะ นะครับเจาะไม่มีนะครับ ส่วนในรอบพิเศษสี่หกหนึ่งกับศูนย์สี่นะครับเนาะในรอบแรกรอบที่สองก็ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สี่ตรงๆนะครับผม ส่วนหกหนึ่งไม่มีนะครับ รอบปกตินะครับหนึ่งสี่สี่กับ หนึ่งสี่สี่กับศูนย์ ศูนย์สี่เดี๋ยวนะครับผมเขียนน่าจะเขียนผลผิดหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับหนึ่งสี่สี่เจ็ดสามเนาะ ขอโทษด้วยนะครับพี่ๆนี้หนึ่งสี่เจ็ดสามนะครับ ในรอบนี้ก็หลุดไปนะครับไม่มาเนาะ รอบนี้ไม่มานะครับ วี ไอ พี นะครับผมห้าหกศูนย์กับสามหนึ่งนะครับในรอบนี้ก็ใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับแปดไม่มาเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับถ้าเป็นเลขวิ่งมาสามรอบเนาะรอบเฉพาะกิจ นะครับรอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบพิเศษรอบ วี ไอ พี ส่วนสายเจาะมาแค่รอบเดียวก็คือศูนย์สี่นะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับผม สำหรับนะครับผม เลขเด่นตารางเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆของเราก็จะมีในที่เลขศูนย์นะครับ เลขเจ็ด เลขแปด เลขหก เลขห้านะครับ เลขห้า เลขสามนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดผมให้วิ่งไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมยังได้ตัวเด่นเหมือนเดิมก็คือเลขแปดนะครับวิ่งรูดที่แปดในโค้งสุดท้ายนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด นะครับผม สามตัวนะครับแปดศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์แปด สามนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ศูนย์ห้า นะครับ แปดสาม เนาะ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ แปดห้า นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวเด่นเลขตารางก็จะเป็นที่เลขศูนย์นะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะท่านใดชื่นชอบในสูตรนี้นะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หรือว่าท่านใดชื่นชอบในแนวทางที่ผมแยกให้ก็คือในคลิปแรกเนาะก็จะเป็นแยกเป็นสีนอยเลยนะครับ ก็ ชื่นชอบรอบไหนก็ขอให้มานะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับ ก่อนออกไปนะครับรบกวนพี่ๆสมาชิกฝากกดไลค์นะครับ หรือว่าถ้ามีเวลาเนาะกดแชร์ หรือว่ารับชมหนังคายาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ